สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หลิวนะคะ จะมารีวิวร้านลับๆนะคะ ดูบรรยากาศไม่น่าจะมีร้านอาหารอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้ ดูบรรยากาศตอนนี้หลิวเดินมาตอนประมาณ4 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะ เดินไปเดินไปดูบันไดสิคะ โอ้โหมันเล็กมากหลิวจะขึ้นได้ไหมคะ มาเพื่อนๆขึ้นไปเลย รออะไรล่ะคะ ขึ้นไปหลิวก็ขึ้นไปแบบกังวลนะคะ ตอนนี้ขึ้นไปช้าๆช้าๆแล้วแบบ ขึ้นแบบบีบตัวทุกคนเพราะบันไดมันเล็กมากนะคะ เอ้าขึ้นมาก็เจอไฟนะคะ เจอร้านขึ้นไปเราจะเจออะไร เจอคนอ้าวเจอน้องแมว โอ้ดูน้องแมวมอง มันมองโอ้ยแมวก็น่ารักเหมือนกันเนี่ย แต่ดูแล้ว ร้านอยู่ตรงไหนนะ มีลูกศรชี้แล้วก็มีรูปภาพนะคะ คือแบบบรรยากาศมันเงียบมากนะคะ ระหว่างขึ้น โอ้ย เจอคนลงมาแล้วหนึ่งคนนะคะ วันนี้ ค่อยๆนะคะหลิวก็ค่อย ๆเดินไปแบบกังวลใจอะ่ะ คือเดินไปคนเดียวแบบ เสียวๆด้วยนะคะ แล้วแบบมันเงียบมาก แล้วดูบรรยากาศมันไม่น่าจะมีร้านอยู่บนนี้อะทุกคน ขึ้นไปอีกชั้น3แล้วนะคะ มันก็มีไฟสลัวๆ แล้วชั้นนี้คือแบบปิดไฟมืดมากไม่มีไฟแล้วนะคะ เราจะเจอร้านเจอเก้าอี้ เจอดนตรีไหม ยังไม่มี ขึ้นมาตอนนี้ก็มืดมากแล้วก็มีไฟ มีรูปภาพ บรรยากาศแบบ มันไม่เหมือนอะมันเหมือนอะไรสักอย่างอะแล้วแบบน่ากลัวมากตอนที่หลิวขึ้นไปนะ คนเดียวด้วย ไม่มีเพื่อนขึ้นไป ยังไม่ถึงอีกนะคะชี้ไปด้านบนเดี๋ยวเราลองขึ้นไป ลองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ อ่ะ ขึ้นไปแบบช้าๆ เจอประตูกระจกแล้ว ซ้ายขวาก็มีแบบบรรยากาศเป็นรูปภาพนะคะ ขึ้นไปขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปผ่านคนถามมาแล้วบอกมีร้านอยู่ด้านบนดาดฟ้าต้องขึ้นไปอีก และดูทางขึ้นหลิวเป็นคนกลัวความสูงนะ ขึ้นไปแบบย่อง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 นะทุกคน แล้วข้างๆเนี่ยคือแบบโล่งๆอ่ะ เป็นหลังคาโล่งๆอ่ะ ขึ้นมาก็ถึงแล้วนะคะ เจอบรรยากาศแบบเป็นร้านอยู่บนดาดฟ้าคือแบบ บรรยากาศน่านั่งมากชิลมากนะวันนี้ได้มาร้องเพลงร้านนี้ ถึงสักทีนะคะ